สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Om Guitar อีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากห่างหายไป 20 วันนะครับผมได้ไป บวชมานะครับก็เพิ่งสึกมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ไม่ได้ทำคลิปนะครับใน 20 วันนี้ก็ ห่างหายไปเลยนะครับก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับโอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน intro และโซโล่เพลงคาถาขุนแผนนะครับ ของกานต์ ทศนะนะครับไม่ทราบว่าผมอ่านชื่อถูกไหมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ intro กันก่อนนะครับ intro เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นกีตาร์2ลายนะครับ2ลายนะโอเค ลายที่1จะเล่นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ท่อนแรกจะเป็นร้องมาก่อนก็โอมสิทธิใช่ไหมท้าวศีลนี่ก็ไปก็พอหลังจากนี้ก็จะเป็นท่อนนี้นะครับ กีตาร์ลายแรกก็จะเล่นเป็น นะครับให้เราเอานะครับ นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้ไปกดที่สายที่2เฟสที่10ต่อไปนิ้วนางนะครับกดที่สายที่1เฟสที่12แล้วก็นิ้วก้อยกดที่สายที่3เฟสที่13นะครับ กดแช่ลงไปตั้ง3นิ้วเลยนะให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะดีดลงไป เราจะดีดสายที่3 2 1นะครับ3 4 1นี่คือรอบแรกนะครับ ต่อไปรอบที่2เหมือนเดิม3 2 1นะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเป็น สายที่2เฟสที่12ให้เอานิ้วกลางเข้ามานะครับ แล้วก็จะไป สายที่2เฟสที่9เฟสที่10แล้วก็สายที่3เฟสที่9แบบนี้นะครับ ชุดแรกนะชุดแรกเอาใหม่นะครับ ชุดแรก3 4 1ต่อไปชุดที่2นะครับ3 4 ชุดที่2อีกหนึ่งรอบนะครับวางมือเหมือนเดิมสายที่3สาย2สาย1แล้วก็เอานิ้วกลางมากดที่สายที่2เฟสที่12แล้วก็ต่อไป สายที่2เฟสที่9 10สาย3เฟส9โอเคนะครับนี่คือกีตาร์ลายที่1นะครับอีกหนึ่งรอบนะ3 4 1 1 2 3 4 1นะครับต่อไปเข้าสู่กีตาร์ลายที่2นะครับอาจจะเป็นลายโซโล่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเข้าสู่กีตาร์ลายที่2นะครับตรงนี้จะเป็นเล่นแบบ เราเล่นสายที่2เฟสที่12นะครับดันสาย นะครับ แล้วก็ pull off นะครับดันสายที่2เฟสที่12ก็วางเฟสที่14ลงมา pull off นะครับ12ดัน14 12 10นะครับแล้วก็ สายที่3เฟสที่13นะครับ สายที่3เฟสที่13สายที่3เฟสที่14แล้วก็ไปจบที่สายที่3เฟสที่9โอเคนะครับตรงนี้นะ โอเคนะตรงนี้นะครับ จะช้านะ โอเคนะครับต่อไปตรงนี้จะเป็นโซโล่ด้วยขลุ่ยมาก่อนนะแล้วก็กีตาร์จะมารับตรงนี้นะ ตรงนี้เล่นยังไงนะครับ ตรงนี้เริ่มจากสายที่3เฟสที่14นะครับ โดยใช้นิ้วนางนะต่อไป สายที่1สไลด์จากเฟสที่12ไปหาเฟสที่14นะครับ ตรงนี้ดีด1ครั้งนะ ดีด1ครั้ง แล้วก็เราใช้เป็นโน้ตเป็น hammer on นะครับก็คือดีดครั้งเดียว ตรงนี้สายที่1สไลด์จากเฟสที่12ไปหา14แล้วก็เราใช้ hammer on นะครับโน้ตตรงนี้เล่นต่อกันเป็นสายที่1เหมือนเดิมนะครับจะเป็นเฟสที่15นะครับ15 14นะครับ นะ นะครับ แล้วก็มาที่สาย2เฟรตที่17นะครับแบบนี้ นะ ดีดสไลด์ นะครับ ตรีดีดหนึ่งครั้งนะ มันจะเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็ต่อไปสายที่2เฟสที่14 14ดีดหนึ่งครั้ง hammer on นะครับ14 15 14แล้วก็มาจบที่สายที่3เฟสที่16นะครับนะ ต่อกันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นช่องเดียวกันเลยนะ นะครับต่อไปประโยคต่อไป ตัวนี้จะเป็นสาย3เฟสที่14แล้วก็สายที่4เฟสที่16 mute ไว้ ใช้มือขวา mute ไว้นะครับ แล้วก็ต่อไปสาย2เฟสที่14นะครับ แล้วก็สาย3เฟสที่14 hammer on ไปหาเฟสที่16นะครับ สาย2สาย3เฟสที่14 hammer on ไปหา16ไป ตรงนี้นะครับ สาย3เฟสที่14 16สาย2เฟสที่14 15สาย3เฟสที่16สาย2เฟสที่14 15แล้วก็ดันสายจาก15ไปหา17 1เสียงนะครับ นะครับตรงนี้นะ โอเค รวมกันนะครับเอามารวมกันนะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับนี่คือกีตาร์ลายที่2นะลายโซโล่นะครับ โอเคนะ ช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคครับอันนี้คือ intro มีแค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยว เราไปต่อกันที่โซโล่เลยนะครับไปกันเลย สวัสดีครับตรงนี้กลับมาเป็นโซโล่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรู้กันเลยนะครับว่าโซโล่เล่นยังไงนะครับ ชุดที่1นะครับประโยคแรกนะประโยคแรกอยู่ที่ตรงนี้ โน้ตตรงนี้นะครับ เล่นจากสายที่6นะครับ เฟลตที่12 14สาย5เฟลตที่12 14แล้วก็สไลด์หา16นะครับ ตัวนี้นะ สไลด์16ต่อไปสายที่4เฟลตที่14 16นะครับ อีกทีนะ3 4 1แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นดันสายที่2สายที่2เฟลตที่17นะครับ17 17ดันหา1ดันเข้าหา19นะครับ1เสียง นะครับ แล้วเป็นโน้ตเป็น pull off นะครับ แล้วก็สายที่3เฟลตที่14 16แบบนี้นะ นะครับต่อไปชุดต่อไปจะเป็น ตรงนี้จะเป็นสายที่1เฟตที่12เป็น hammer on ไปหาเฟตที่14นะครับ ดีด1ครั้งนะงั้น1 2 3สายที่3เฟตที่14สายที่2เฟตที่12ให้มันต่อกันแบบนี้นะ นะครับจะใช้อีกทีนะ3 1 2 3ต่อไปชุดต่อไป ดันตรงนี้เหมือนเดิม2ครั้ง นะครับตั้งแต่ต้นนะจนถึงตรงนี้นะครับ เรามาหยุดตรงนี้นะครับชุดนี้เรามาหยุดที่สายที่3เฟสที่14นะครับ จะเข้ามาตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เราใช้นิ้วชี้ทาบไป สาย1สาย2สาย3นะครับเพราะเราจะเล่นเป็นโน้ตสเลนะครับเป็น hammer on นะครับ โอเคนะตรงนี้ เล่นสายที่3เฟสที่14 hammer on ไปหาเฟส16สายที่2สายที่1แล้วก็สาย2เฟสที่17นะครับตัวนี้นิ้วชี้ทาบไปเลยนะไม่ต้องยกนะครับ สายที่3 2 1แล้วก็สาย2เฟสที่17นะครับ โอเคนะตั้งแต่ต้นมาถึงตรงนี้นะครับ1 2 3นะเดียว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 นะครับ พอเราดันสายชุดนี้ปุ๊บ แล้วก็ต่อไปเลย นะครับ โอเคตั้งแต่ต้นนะ1 2 3ต่อไปชุดต่อไป พอเราดูนี้ปุ๊บใช่ไหมก็จะเป็น พอเราจบตรงนี้ปุ๊บ ก็เข้ามาชุดต่อไป สาย2เฟสที่14สาย3เฟสที่16สาย2 14 hammer on ไปหาเฟส17นะคะ3รอบนะครับ นะ นะครับ แล้วก็ ต่อไปชุดนี้จะเป็น สายที่1เฟสที่14สาย2 17สาย2 14สาย3 16สาย3 14สาย4 16นะครับ ตัวนี้จะเล่นโน้ตทุกตัวเลยนะ ครับโอเคตั้งแต่ต้นมาถึงตรงนี้นะ1 2 3โอเคนะ ช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับตรงนี้นะ1 2 3โอเคต่อไปชุดต่อไปนะครับ ชุดต่อไปเริ่มจากสายที่5เฟสที่16นะครับ สาย4เฟสที่12ขอโทษนะครับ สาย5เฟสที่16สาย4เฟสที่14 16นะครับ สาย3เฟสที่14นะ สาย3เฟสที่14สาย3เฟสที่16สไลด์หา17 18นะครับ อีกทีนะสาย5เฟสที่16สาย4เฟสที่14 16สาย3เฟสที่14สาย3เฟสที่16สไลด์แผล18สาย2เฟสที่17อีกทีนึงนะครับ ทีนะ ต่อไปสายที่3เฟสที่18สไลด์กลับเข้าหาเฟสที่16นะครับ แล้วก็สายเฟสที่14 16สาย2เฟสที่14สาย2เฟสที่15นะครับดันสายหา17ช้าๆตรงนี้นะ โอเคตั้งแต่ต้นนะครับ1 2 3ต่อไปชุดต่อไปนะครับ ชุดสุดท้ายชุดจบนะครับ สไลด์จากสายที่2เฟสที่15เข้าหา17สาย1เฟสที่14 17 14ดันสาย เฟส ดันสายเฟสที่10 17 8 19แล้วก็ดัน19ไปหา21นะครับ อยู่ที่สาย1นะ เอาใหม่นะครับสาย2เฟสที่15สไลด์หา17สาย1เฟสที่14 17 14ดันสายจาก17ไปหา19แล้วก็19ไปหา21นะครับต่อไปสายที่2เฟสที่19ดันหา21เป็น pull off นะครับสาย2 21 19 17แล้วก็สายที่2เฟสที่15 hammer on 14กับ15 14 15 14แล้วก็มาสาย3เฟสที่16นะครับ ตรงนี้ใหม่นะ โอเคเดี๋ยวจะสาธิตทั้งหมดนะครับช้าๆนะ one two three โอเคมีแค่นี้นะนี่คือโซโล่นะครับเพลงคาถาขุนแผนนะครับ เวอร์ชันกานต์ ทศนนะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับก็ หวังว่าเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับก็ถ้ายังไงช่วยคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าเข้าใจไหมนะครับหรือว่ายังไงนะครับก็ ฝากด้วยนะครับก็ ถ้าวิดีโอนี้ทุกท่านชื่นชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ